อืม
เต็มหมดแล้วไม่มีที่จะรองรับลูกค้าแล้วเดี๋ยว
อืม
ปูไซส์ใหญ่ๆเลยครับโอ้โห ออกมาสามร้อยครับ
อยู่หาดวงอมาตย์นะครับ มาบ่อยมากเลย อืมเป็นน้ำช่วงนี้น้ำขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะ อืม ตรงนี้สวยจัง บรรยากาศ ขาย วันนี้อากาศดีแดดดีทะเลสวยมากเลย ยังมีลมหนาวอยู่ ต่างชาติก็มาเที่ยว มีเช่าเสื่อหกสิบ วัดจันทร์หนึ่งร้อย ตรงหาดวงหมาจะมีโขดหินเยอะมากเลยโขดหินสวยๆกันเลย พาเด็กมาเล่นน้ำ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ โขดหินตรงนี้เยอะมาก ขายด้วย เพิ่งกินข้าวกิน ตำหลวงพระบางแล้วก็ลาบหมู ขนมจีนร้าน The Moment ร้าน The Moment เดินเล่นทะเล เดินย่อย ตรงโขดหินตรงนี้โขดใหญ่อะ นักท่องเที่ยวก็ นอนอาบแดดบนโขดหินเลย ร้าน The Moment นะ